เฮดอ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาไลฟ์นะคะในหัวข้อเรื่องว่า อยากได้บ้านจะกู้ดีไหม <laughs> นี่ฉันเป็น money coach เหรอเนี่ย <laughs> คุณมีความคิดเห็นว่ายังไงคะ
อู้
คุณจอง <laughs> คุณจองมีความคิดเห็นว่าไงคะ
ก็แล้วแต่บางคนอาจจะอยากเอาเงินสมมติมีเงินครบแต่อยากเอาไปลงทุนอย่างอื่นได้ผลตอบแทนเยอะกว่าอย่างนี้ก็ได้
อ้าวเราไม่ได้เกี่ยวเรื่องลงทุนเราอยากได้บ้าน
อ๋อเราจะซื้อบ้านไหมอะ <laughs> งง
อยากได้บ้านไม่ได้อยากเอาเงินไปลงทุน
อยากได้บ้านก็ซื้อสิ
ตอนนี้ยังไม่มีจะกู้ดีไหม
อ๋อถามข้างในเลย
<laughs> คุณจองบอกว่าถามข้างใน พอดีว่าเดี๋ยวเตยจะเล่าเคสนิดนึงนะคะ มีคุณเพื่อนคนหนึ่งก็คือ inbox มาถามนะคะบอกว่าตั้งแต่ไปงาน เรียนสด Manifest จวดจวดก็คือจวดมากเขาอ่ะเคย มีความปรารถนาอยากที่จะได้บ้านใหม่เพิ่มเติมแปลว่ามีอยู่แล้วนะแต่อยากได้ใหม่เพิ่ม ก็เลยเคยมีความปรารถนาตรงนั้นแต่ว่าเนื่องจากด้วยสถานการณ์โคตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดทำให้ มีการที่จะคล้ายๆกับ เหมือนจะติดบูตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดฟังออกไหม <laughs> ทำให้มันตอนนั้นอ่ะไม่สามารถที่เหมือนมันยื่นแล้วมันไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ยังไงเขาก็เลยช่างมันงั้นก็ถ้าเกิดว่าฉันน่ะติดตรงนี้ใช่ปะเขาเรียกว่าเครดิตทางการเงินเนาะก็โอเคงั้นฉันก็ปรารถนาที่จะซื้อบ้านด้วยเงินสดไปเลยละกันก็ไม่ได้อะไรก็เฉยๆแต่ด้วยความที่ มันจวดมากไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆนี่แหละอยู่ดีๆธนาคารก็บอกพี่ว่า พี่ไม่ได้ติดอะไรค่ะ <laughs> กู้ได้เลยอะไรอย่างงี้สวัสดีจ้าพี่นิดนะคะโอ้1441ซอส confirm ตลอดเวลาไลฟ์ confirm ตลอดนะคะเขาเลยถามว่า น้องเตยพี่อะอยากได้บ้านแต่พี่ก็ไม่อยากกู้ยังไงดีอะไรอย่างงี้พี่ก็ไม่รู้ว่าการทำอย่างเงี้ย มันปัดมือซอสหรือเปล่ามันก็จะแบบ เหมือนเราขัดแย้งไหมหรืออะไร ก็อันนี้เนี่ยเตยจะบอกคุณพี่ไว้เลยเนื่องจากคุณพี่อยู่ในคอร์ส Manifest จวดจวดอยู่แล้วนะคะไม่ว่าคุณพี่จะเลือกทางใดก็ไม่ผิดเลยคุณพี่สามารถเจริญรุ่งเรืองได้ทั้งสองทางไม่ว่าคุณพี่จะเลือกกู้แล้วสร้างบ้านหรือคุณพี่จะไม่กู้แล้วก็เก็บเงินไว้แปลว่าคุณพี่สามารถที่จะจวดได้ทั้งสองทางแล้วคราวนี้คุณพี่จะเลือกอะไรดีคะพี่ก็สับสนในตัวเอง ให้คุณพี่ลองเห็นภาพไปในแต่ละ multiverse แปลว่าอะไรรู้ปะสิ่งที่มันเกิดเพราะว่าความปรารถนาที่พี่อยากจะมีบ้านนั้นมันรุนแรงยิ่งกว่าสิ่งใดมันก็เลยจวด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 ในหนทางที่แบบซอจะหาหนทางมาเสิร์ฟเราในหนทางที่มันแบบเป็น way ที่มันง่ายที่สุดของแต่ละคนนะถ้าบางทีแบบ <laughs> บางคนซออาจจะ ดูเธอเก็บเงินละน่าจะนาน ก็จะมาทางนี้แล้วเราอันนี้เดี๋ยวจะพาจินตนาการไปทางสองทางนะเพื่อที่จะอันนี้ก็คือเป็น มันนี่โค้ดเหรอ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนนะว่า มันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของเตยซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ได้ให้เชื่อนะคะแค่ลองฟังเฉยๆซึ่ง ถ้าไม่เห็นด้วยอ่ะก็สามารถที่จะไม่เห็นด้วยได้เลยนะทุกคนอันเนี้ยเตยแค่แบบแสดงความคิดเห็นส่วนตัวอ่ะอย่างมันแต่ละคนเนี่ยมีความปรารถนาภายในที่ไม่เหมือนกันนะทุกคนเข้าใจปะทุกคนเนี่ยเป็นผู้สร้างซึ่งมีความวาไรตี้มีความหลากหลายได้ไม่เหมือนกันสักคนยกตัวอย่างอย่างตัวเตยเองเนี่ย ถ้าให้พูดเลยในโลกมนุษย์ก็คือเหมือน homeless <laughs> รู้จัก homeless ไหมทุกคน <laughs> คือตัวเองก็เป็นคนที่ จะพูดตามตรงก็คือไม่มีบ้านนะทุกคนแต่ว่า ก็เป็นตั้งแต่เด็กอะไรแล้วก็ไม่ได้แบบสนใจเรื่องนี้อ่ะ ลักษณะอย่างคนที่เป็น homeless ก็มี <laughs> homeless พูดดูอนาถามากคนไร้บ้านอะอย่างครูฮันนี่อย่างเงี้ยครูฮันนี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้มีบ้านแต่ใช้ชีวิตเป็นนักท่องเที่ยวอย่างเช่น จะอยู่โรงแรมหรูที่ภูเก็ตสักเดือนนึงก็ได้หรือว่าจะไปอยู่ที่เชียงใหม่ยาวๆก็ได้เลยหรืออีกคนนึงก็ครูการนะเนาะที่เป็น healing healer ก็จะแบบไปย้ายไปตามอเมริกาทุกรัฐทุกเดือนเดือนนี้อยู่ที่นี่เดือนนี้ก็ไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็คือลักษณะของคนที่เป็น homeless <laughs> หรือว่าบางทีจะเห็นแบบเห็นไหมในไทยอ่ะโรงแรมเขาจะชอบมีให้เช่าเป็นเดือนอ่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาจะชอบมาอยู่เป็นเดือนอะไรอย่างนี้เป็นต้นสมมติแต่ก็จะมีลักษณะของบางคนที่เป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน ลักษณะของคนที่ชอบอยู่บ้านยกตัวอย่างก็อย่างเช่น อาจารย์บัณฑิตอย่างเงี้ยเพราะอาจารย์บัณฑิตไปเที่ยวมาแล้วทั่วโลกอะเนาะก็คือไปเที่ยวมาแบบเห็นหมดแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบอยู่บ้าน แล้วก็ ครูลุงอย่างเงี้ยก็ชอบอยู่บ้านแปลว่าอะไรเป็นแล้วแต่ลักษณะเราต้องมารู้ลักษณะธรรมชาติของเราว่าเราชอบอะไรมากกว่ากันอายกตัวอย่างพี่คนนี้ก็คือชัดเจนมากซึ่งทุกคนไม่ว่าคุณจะชอบแบบไหนไม่ผิดนะแต่เราต้องแบบ เลือกก็ฉันจะเลือกแบบที่ฉันชอบ ฉันใช้ชีวิตแบบที่มันใช่อยู่ ถ้าไม่เป็นอย่างใครห้องยังอย่างใคร <laughs> ขวัญเข้ากล้องไหม <laughs> ให้ขวัญมาไล่ช่วยซะเลย อ่ะโอเคต่อ อ่ะต่อนะ แล้วพอเรามารู้แบบที่เราชอบ จะแบบไหนก็ได้นะ คุณสามารถเป็นผู้ที่ create ประสบการณ์ให้ชีวิตตัวเองได้หมดเลยว่าเราอ่ะชอบแบบไหน ซึ่งคุณจะเลือกแบบไหนก็ไม่ผิด แต่พี่คนเนี้ยเขาชัดมากว่าเขาอยากมีบ้านเพิ่ม เขาอยากมีบ้านใหม่เพิ่ม พอเขาชัดแล้วด้วยความที่เขา manifest จวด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 ก็คือในโลกจิตวิญญาณเนี่ย มันจะไม่มี how to แบบมนุษย์ตรรกะอะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลยนะทุกคน ซอสนี่จะจวดหาหนทางมาให้เราอะ ไปสู่สิ่งที่ปรารถนาเลยอาเตจะพาคุณพี่เลือก แล้วก็ลองคิดผ่านทั้งสอง multiverse นะว่าคุณพี่จะเลือกจักรวาลไหนก็ได้ก็ไม่ผิด สมมุติว่าคุณพี่อะ โอเคที่จะอยากมีบ้านความปรารถนามันรุนแรงกว่า ให้ใช้ความสุขของเราเป็นตัวนำแล้วก็ความ flow ของเราเป็นตัวนำด้วย ให้ใช้ความสุขของเราเป็นตัวนำแล้วก็ความ flow ของเราด้วยเนาะเพราะว่าเรายังใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์อยู่ อาจจะไม่ถึงกับอ๋อจวดปรีเลยไม่สนใจอนาคตแต่ก็ไม่แน่นะ ก็มีเหมือนกันบางคนที่แบบว่า <laughs> ไม่ได้แคร์โลกมนุษย์ แต่เขา ก็แบบ นั่งข้างเตยเนี่ยแหละเขาก็แบบแบบ <laughs> แต่เตยไม่ได้แนะนำให้ทุกคนทำแบบนั้น คือเตยเคยมีคือเตยอะเป็นคนที่ ชอบคอนโดมากเนาะแล้วก็แบบชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละเพราะว่ารู้สึกว่าเราแบบเป็นคน ตอนนั้นคือเป็นสาวโสดไม่มีครอบครัวแล้วก็เลยแบบไม่ได้ชอบที่จะอยู่บ้านชอบคอนโดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่อยู่ต่างจังหวัดแล้วนะแล้วคราวเนี้ย พอคลื่นเรามันเป็นคลื่นสูงอ่ะทุกความปรารถนามันมาเร็วมากมันก็จะมีช่วงที่ตอนนั้นการเงินก็ไม่ได้เยอะนะทุกคนแต่ว่าความปรารถนาเรามันน่าจะชัดอ่ะ <laughs> มันก็เลยเกิด คือเตยอ่ะก็ฟัง Data พี่คนหนึ่งทุกคนไม่ค่อยอยากเล่าเรื่องนี้เลยมัน sensitive ละเอียดอ่อนมากเตยไม่อยากให้ทุกคนแบบฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับไปกระเดียด เราพูดถูกไหมฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับไปกระเดียด <laughs> ถูกไหมถูกไหมทุกคน แล้วเอาไปตีความหรือเอาไปใช้ในทางที่ผิดทางอะไรอย่างเงี้ย เตยมีพี่คนนึงพี่เขาก็เป็น Data มากเลยนะไม่รู้เหมือนซอสส่งมาให้เตยหรืออะไรเขาก็เล่าว่า เขาอะเลือกมาอยู่คอนโดตั้งแต่เขาก็เงินยังไม่ได้เยอะหรอกแต่เขาอะ แค่อยากมาอยู่เขามาอยู่เลย แบบคือความมั่นคงอะไรในชีวิตเขาไม่มีอะ <laughs> แต่ฟังตอนนั้นแต่ก็ว้าว <laughs> รู้สึกแบบโอ้ยชอบอะอะไรอย่างงี้อยากเป็นยังไงบ้างจังเลยอะไรอย่างงี้ตอนนั้นอะนะซึ่งตอนนั้นแบบการเงินเราก็ไม่ได้แบบจะอะไรอะทุกคนเข้าใจปะแต่เราก็แบบอยากเลือกแบบคนนี้จังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความปรารถนาตอนนั้นความปรารถนาเราก็ยิงเข้าสู่วอเทคเนาะทุกคนมันก็เกิดเหตุการณ์อะไรนู่นนี่นั่นนั่นแหละแล้วแบบว่า เหมือนกับว่า เตยก็ได้ไปอยู่คอนโดซึ่งตอนนั้นน่ะมันก็ดูสภาพการเงินก็ไม่รู้ว่ามัน จะยังไงแต่ว่า มันก็มีการขยายเติบโตไปเนาะทุกคน มันก็เขาเรียกว่า เตยไม่ได้อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบอย่างนั้นนะคะแต่ว่าก็แค่เล่าเป็น data <laughs> ทุกคนรู้ไหมสิ่งที่มันจะเลือกได้ดีที่สุดความรู้สึกของเราอ่ะมันจะชัดอันไหนที่มันใช่ของเราอ่ะมันจะชัดเลยเรารู้จนแทบไม่ต้องถามใครอ่ะแต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะเราก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่เช่นแบบเหมือนบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณแบบไปกู้เลยทุ่มเลยทำอันนี้เลยความรู้สึกเตยไม่ใช่ก็คือไม่นะใครอยากทำทำไปเลยจ้าตูไม่ไป <laughs> อย่างเงี้ยก็คืออีกแบบหนึ่งใครอยากไปไปเลยจ้าเชิญจวดได้เลยตูคนนึงเนี่ยไม่ได้อยากไป อะไรอย่างงี้ความรู้สึกเรามันจะชัด ในแต่ละสถานการณ์อะทุกคนอะเสร็จแล้วกลับมาเรื่องพี่คนนี้นะ ใกล้ถึงแล้วปะ <laughs> ใกล้ถึงแล้วปะ ใกล้จะถึงแล้ว ก็ สมมุติว่าถ้าพี่รู้สึกว่าพี่จะโฟลว์ ในแบบเตยไม่รู้ว่ากู้บ้านเขากู้กันเท่าไหร่เนาะแล้วก็เราต้องส่งธนาคารเดือนละเท่าไหร่อ่ะเตยตีเป็นตัวเลขกลมๆสมมุติว่าธนาคารเขาถ้าพี่ไปคุยธนาคารสมมุติว่าธนาคารเนี่ย เขาให้พี่ผ่อนสมมติเดือนละ อ่ะสมมติเดือนละ 8,000 แล้วพี่อ่ะ ด้วยเงินเดือนพี่เงินเดือนแฟนพี่หรืออะไรด้วยศักยภาพพี่อ่ะมีความมั่นใจว่าพี่อ่ะจ่ายได้ โอเคอันเนี้ยน่าเลือก แล้วก็พี่อาจจะไม่ต้องจ่ายแบบขั้นต่ำธนาคารก็ได้นะถ้าพี่แบบไม่ได้รู้สึกอยากที่จะมีแบบดอกเบี้ยในโลกมนุษย์เยอะมันสามารถที่จะแบบว่าเช่นสมมุติเขาให้จ่ายเดือนละ 8,000 พี่สามารถจ่ายเดือนละ 20,000 30,000 ได้เลยให้มันแบบ จวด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 ไปได้เลยอ่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคของอับราฮัมฮิกด้วยนะคะ <laughs> ในการจ่ายอย่างเช่นเราสามารถแบบจ่ายเกินได้แบบ double น่ะสมมติเขาให้จ่าย 8,000 เราจ่ายไปเลยทีละ 20,000 20,000 20,000 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อันเนี้ย สิ่งที่ได้ก็คือเราก็จะได้บ้านมาอย่างรวดเร็วใช่ปะแล้วในความ flow มนุษย์เราก็ ไปต่อแล้วก็ยิ่งถ้าเราฝึกสัจธรรมไปด้วยนะ ถ้าเรายังอยู่ในลู่ในเลนนี้ทุกอย่างมันก็จะเป็นกฎสัจธรรมเนาะมันยังไงทุกยังไง ความมั่งคั่งทางการเงินตัวเลขทางการเงินอะยังไงก็เติบโตถ้ายังอยู่ในเส้นทางนี้ มันไม่สามารถบอกได้เลยว่า ชีวิตใครเนี่ย จะเจริญรุ่งเรืองหรือไม่เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวคนนั้นว่าตัวคนนั้นเนี่ย ระหว่างทางเขาไปต่อในเวนี้ไหม แต่ส่วนมากอะเท่าที่เห็นเนาะ คนที่เอาตัวมารู้แล้วอะ ต่อให้ไปอีกเวนึงเดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะว่าเขารู้แล้วไงเขาจะใช้ชีวิตแบบไม่รู้ไม่ได้เพราะเขารู้แล้วว่าเขาจะรู้แล้วว่าอะไรที่มันได้ผลกับไม่ได้ผล แต่ว่าถ้าเราแบบ ไปไกลหน่อยมันอาจจะต้องใช้พลังงานเยอะหน่อยในการกลับมา <laughs> แต่ถ้าเรารู้เลิศเราก็จะกลับมาเร็วอะไรอย่างงี้มันจะต่างกันแค่นี้กับอีก way นึงก็คือถ้าสมมติว่าพี่อ่ะเป็น type แบบเตยเลยก็คือ ไม่ได้สีก็ไม่อยากได้อะไรขนาดนั้นพี่แบบ happy สำหรับตอนเนี้ยที่พี่อยู่พี่ก็โอเคพี่ก็สมมุติว่าพี่มีเงินก้อนเท่านี้สมมุติว่าพี่มี ซักเท่าไหร่ดี สมมุติตอนนี้พี่ก็มีเงินก้อนสัก10 ล้าน ก็โอเค renovate ต่อเติมไปเรื่อยๆหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ที่พี่แบบว่า flow สำหรับพี่ในตอนนี้เห็นไหม ได้ทั้งสองทางไม่ว่าพี่จะเลือกอะไรก็ไม่ผิดไม่ต้องกลัวว่าจะเลือกผิดด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ปะเตยก็เคยเป็นแต่ก่อนเตยจะมีความสับสนเยอะมากว่าเฮ้ยเขาส่งมาแล้วเราต้องเลือกไหมเราต้องเลือกหรือเราจะไม่เลือกแล้วถ้าเราไม่เลือกเราก็คือเลือกผิดหรือเปล่า แต่ว่าพอแบบเราฝึกไปเรื่อยๆอ่ะผ่านประสบการณ์เตยจะเป็นคนที่เร็วมาก พอมาปุ๊บเตยปั๊บ กระโดดรับทันทีอะไรอย่างงี้แต่มันจะมีอีกคลื่นหนึ่งที่แบบ vortex แล้วมันปั่นเร็วมากทุกคนแบบคลื่นมันสูงมากแล้วทุกอย่างมันจะส่งมาแบบปัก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 แบบมันมาเยอะจนเรารับไม่ทันอ่ะ <laughs> คือทุกโอกาสมันเข้ามาเร็วมากเตยมาทำอันนี้ให้หน่อยอย่างเงี้ยอย่างนี้มาเนี่ย คือ ทำไม่ทันหรอก โอกาสมาเยอะมากที่จะมาแบบทุกความปรารถนามันเร็วมากอ่ะทุกคนเข้าใจปะ แบบโอ้โหมันมาเร็วซะจนกายเราแบบโอ๊ยไม่รู้จะไปทางไหน <laughs> มันไม่ใช่ทางเหนื่อยด้วยนะจะเป็นทางมาเสิร์ฟแบบง่ายๆแต่มันมาเยอะจนเราก็ไม่รู้เราจะเอาอันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยมาให้เลือกเต็มไปหมดมันก็จะเป็นอย่างนั้นแปลว่าอะไรแล้วก็โอเค <laughs> ก็ flow ไปอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าได้หมดทุกทาง แพลง ความรู้สึกคือของจริงจวดในกายภาพก่อนเย้ย จวดในกายจวดภายจวดในภายก่อนเยย กายภาพนอกปรากฏเยย <laughs> ไอเดิมดู อ่ะโอเคอ่ะประมาณนี้ ตอบคำถามไหม <laughs> ตอบคำถามไหมเพราะฉะนั้นก็ถามภายในได้เลยว่าด้านไหนของพี่ flow นะด้านไหนของพี่ flow ไม่ว่าพี่จริงๆจริงๆอย่าง พูดเนาะ มันแล้วแต่นะบางอย่างสำหรับบางคนน่ะยกตัวอย่างเตยยกตัวอย่างเตยเคยเตยชอบพี่พอเนาะพี่พอพระพลแล้วเตยเคยดูบ้านของพี่พอว่าเป็นบ้านในฝันของพี่พอที่พี่พอเคยดูไว้ตั้งแต่ยังไม่มีเงินเลยนะอันนี้พี่พอก็ manifest จวดจวดเหมือนกันก็ไม่จวดเท่าไหร่หรอกหลายปีอยู่ <laughs> พี่พอก็จะเป็นหมู่บ้านของมหาเศรษฐีแบบหมื่นล้านที่เป็นมหาเศรษฐีเบอร์ต้นของประเทศพี่พอก็จะเอากายแบบไปอยู่ในนั้นไปดูไปดื่มด่ำอยู่ในบ้านตัวอย่างไปดูซ้ำๆหลายปีจนบ้านแบบขายออกขายออกขายออกจนขายหมดทั้งหมู่บ้านอ่ะทุกคนพี่พอก็ยังไม่ได้ซื้อเหมือนความฝันมันจะห่างไกลและบ้านนั้นมันก็จะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ทุกอย่างมันเกิดในจิตของพี่พอแล้วพี่พอก็เหมือนใช้กฎแรงดูดนะทุกคนคือพี่สุดท้ายพี่พอก็ได้เป็นเจ้าของบ้านนั้นแล้วถามว่า พิธีกรก็ถามว่าพี่พออันเนี้ยซื้อเงินสดเลยไหมพี่พอก็บอกว่าไม่ได้ซื้อเงินสดก็กู้ แต่คนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีอ่ะ เขาจะรู้วิธี manage เงินคือหมายถึงว่าบางทีสมมุติว่าพี่พออาจจะมีเป็น10ล้าน100ล้านพันล้านแต่พี่พอเอาเงินไปไว้ในพอร์ตเพราะว่าในพอร์ตหุ้นของพี่พอเนี่ยมันสามารถผลิตเงินได้มากกว่าดอกเบี้ยที่จ่ายธนาคารอย่างเงี้ยลักษณะมหาเศรษฐีเขาจะเป็นอย่างงี้มหาเศรษฐีส่วนมากเขากู้หมดเพราะว่าเงินเขามันมีเยอะมากมีเยอะมากจนแบบถ้าเขาเอาเงินของเขาเบิกออกมามันจะต้องเสียเป็นภาษีเขาไม่อยากจ่ายภาษีเขาก็ใช้การกู้เอา <laughs> แต่ของเรามันไม่ใช่แบบนั้น <laughs> แปลว่าอะไรรู้ปะมันไม่ได้ผิดอะไรในหนทางของโลกมนุษย์อะแต่ว่าเราโฟลว์ไปในหนทางของตัวเราเองอย่างนี้มากกว่าเนาะทุกคนหรือบางคนสมมติว่าเขาอาจจะกู้มาในเดือนที่เท่านี้ ที่เขาต้องผ่อนธนาคารอะแต่ว่า เขาแบบ มีการแบบว่า สามารถทำอะไรให้ตัวเองมันเพิ่มพูนมากกว่าเงินจำนวนนั้นอะทุกคนเข้าใจไหม งงไหม <laughs> เส้นคุณภาพชีวิตที่ดีสมมุติคุณต้องจ่ายธนาคารเดือนละเท่านี้แต่เขารู้เลยว่าพอได้บ้านมามันจะเพิ่มพูนงอกเงยเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นอะไรที่แบบได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะจ๊ะแปลว่าอันไหนก็ไม่ผิดนะ สวัสดีค่ะ12ล้านเองเมื่อกี้นี้บ้านสวนไปกินกาแฟเจ้าของบ้านขาย อะไรนี่สวนที่ต่างจังหวัดจำนวน12ล้านเองเนาะถูกเบอร์นะคะ ไปในทางของตัวเองสวัสดีค่ะคุณจอยรักคุณจอยนะคะขึ้นสูงมากสะดุดค่ะ <laughs> ตอนนี้ฟังเสียงภายในอย่างเดียวเลยจ้าอ๋อดีใจกับทุกคนมากตอนนี้ทุกคนจนมากนะคะ ผลลัพธ์เยอะมากอ่านแทบไม่ทันเลย inbox แต่ละคนอ๋อจ้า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 ไม่ไหว <laughs> แต่ละคนพลังงานสูงรุนแรงมากนะคะ วันนี้เตยก็ manifest จ้วๆเหมือนกันนะตื่นเช้ามาพอดีว่าเราอัปเกรดระบบซอฟต์แวร์เนาะตื่นมาเหมือนวิงเวียนศีรษะสักหน่อย เราก็คิดว่าโอ้อยากกินมะม่วงจังแต่ว่ามะม่วงเราอยู่คอนโดแล้วตอนนี้เราอยู่บ้านไม่มีมะม่วง ลงมาปุ๊บ จะเห็นมะม่วงอยู่ในจานทุกคนว้าว manifest จวดๆ <laughs> เตยก็ยาย ตอนแรกเตยก็ถามว่ามะม่วงมาจากไหนนี่ยายก็เลยบอกว่าคืออยู่บ้านอ่ะมีต้นมะม่วงซึ่งมันหมดฤดูมาแล้วเหมือนก่อนหน้านี้มันดกเดือนเมื่อประมาณเดือนที่แล้วแต่เดือนนี้มันหมดแล้วมันไม่มีละทั้งต้นยายก็เลยบอกว่าไม่รู้มะม่วงมันหลงมาจากไหนหนึ่งลูกเหมือนมันคลอดมาจากต้นนั่นแหละหนึ่งลูกยายก็เลยไปสอยมา <laughs> ได้หนึ่งลูกพอดีว้าว manifest จวดๆไม่บังเอิญเลยเนี่ยเราเสกมะม่วงได้หนึ่งลูกแล้ว <laughs> นะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนในทางแบบ ถ้าเป็นในทาง ถ้าคนที่มาใน way ของซอสเนาะ มันไม่เหมือนตรรกะมนุษย์เลยนะถ้าทุกคนที่มาใน way เนี้ยจะรู้มันจะไม่เหมือนตรรกะโลกมนุษย์เลย ทำไมมาทางเนี้ย บนเหรออ๋อโอเค ก็ประมาณนี้แหละนะทุกคนไอตีตัวอย่างคุณดิวก็ได้รู้จักคุณดิวใช่ไหมที่เป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้าน มันก็มีคนถามเขาอยู่ว่า อย่างเช่น เขาบอกว่ามีเพื่อนจะมาปล่อยไฟแนนซ์ให้เขาในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากต่ำแบบต่ำสุดๆคือบอกหน้าไลฟ์ไม่ได้เลยว่าต่ำขนาดไหนซึ่งตัวเขาเองอ่ะเขาสามารถเอาเงินไปลงทุนที่พอร์ตหุ้นนู่นนี่นั่นที่สามารถจะได้กำไรมากกว่าเขาก็เลือกที่จะผ่อนเพราะว่าตรงนั้นมันดอกเบี้ยน้อยกว่าอะไรเห็นไหมการคำนวณของแต่ละคนอ่ะมันจะไม่เหมือนกันแต่อย่างสมมุติว่า อย่างตัวเองอย่างเงี้ยก็บอกแฟนใช่ไหมบางทีจะซื้ออะไรไม่ว่าจะกล้องโทรศัพท์ iPad มือถือก็จะแบบว่า มันก็เป็นการฝึกเราเก็บเงินด้วยแหละเตยก็จะบอกแฟนว่า ถ้าแบบเราไม่สามารถ flow ที่จะสามารถจ่ายเงินเป็นก้อนได้คือ การจะรูดบัตรอะไรที่มันต่อให้มันจะ 0% 10 เดือนก็ช่างนะแต่ถ้าอะไรที่มันจะทำให้เตยเสียวหรือว่า รู้สึกไม่ค่อย flow เตยจะไม่ทำสมมติว่าถ้าเตยอยากได้ iPad อย่างเงี้ย เตยจะเก็บเงินจนเงินก้อนเตยนี่สามารถที่จะซื้อ iPad เงินสดได้อย่างเงี้ยแล้วก็ต่อให้ผ่อนก็ได้แต่เราอ่ะก็มีเงินต่อให้ผ่อนเราผ่อนได้แต่ว่าให้เราต้องมีเงินก้อนเก็บไว้ที่เราอ่ะไม่เสียว <laughs> เตยจะไม่ชอบความเสียว <laughs> เตยชอบความรู้สึกของการ flow อะไรอย่างเงี้ยเราซื้ออะไรก็จะแบบว่าแต่ว่าอย่างแต่มี โทรศัพท์ vivo เตยอยากได้มากแล้วมันไม่มีเหตุบังเอิญนะ Earthquake ถึงเราทุกคนเตยต้องลงละแต่เตยขอเล่าเคส Earthquake นิดหนึ่ง Earthquake ตอนนั้นอะเตยอยากได้โทรศัพท์ vivo เพราะว่าเตยเคยได้ยิน อาจารย์บัณฑิตพูดว่ากล้องมันจะไลฟ์สวย แล้วคราวเนี้ยเตยก็อยากได้ใช่ปะมีความปรารถนาแล้วถ้าเรามีความปรารถนาเราทำไงเราก็ไปดูไว้ว่ามันราคาเท่าไหร่ดูไว้ก่อน CF ในจินตนาการ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่มันทำให้เราอะต้องไหล flow เพราะว่าจริงๆเตยมีโทรศัพท์อีกเครื่องเป็น ของแม่เตยก็ไปเอาของแม่มาใช้แล้วอยู่ดีแม่ก็บอกว่าเอาคืนมา <laughs> อยู่ดีแม่ก็ขอคืน เราก็ต้องส่งคืนใช่ปะเพราะว่ามันเป็นของแม่ มันทำให้เตยต้องเหลือโทรศัพท์เครื่องเดียวซึ่งมันก็แบบว่าคุณภาพก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในการที่จะแบบไลฟ์หรือทำอะไร แต่ตอนนั้นเตยรู้ชัดเจนเลยว่า แล้วเตยก็พูดกับแฟนด้วยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแปลว่าซอจะให้เราซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะเย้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  ซึ่งตอนนั้นอะ ก็แบบไม่ได้ว่ามีเงินเต็มจำนวนที่จะซื้อเครื่องเต็มได้นะทุกคน ตอนนั้นอะคือสมมุติว่าเครื่องมันเตยจำราคาไม่ได้สมมุติว่าเครื่องมันประมาณ10,000เตยมีอยู่3,000 บาท เตยก็ถามแฟนเลยว่า เธอเรายืมบัตรเธออะไปผ่อน0% 10 เดือนได้ไหมแล้วเราอะก็จะผ่อนเธอไปเดือนละเท่านี้เท่านี้ ซึ่งเราก็โอเคไง เพราะเราทำงานประจำแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะ จ่ายได้ที่เราจะแบบ ผ่อนไปทีละเดือน มัน flow มันเป็นสิ่งที่ flow สำหรับเราในตอนนั้น แต่ซอจวดยิ่งกว่านั้น แฟนก็โอเคได้ แล้วแฟนแล้วเราก็เหมือนมีเท่านี้ใช่ปะแล้วเหมือนกับแฟนก็ซื้อให้เลยจวด <laughs> ก็ไม่ได้ผ่อนก็ไม่ได้ผ่อน แต่ว่าแบบว่าแต่ตอนนั้นก็คือ เออได้เลย อะไรอย่างนี้เป็นต้นทางลัดเสมอเฮโดไปตามเบของเตโอเค สวัสดีค่ะพี่จูนสวัสดีค่ะพี่ดา โอเคไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายนะคะ <laughs> ไม่รู้ได้อะไรไหมค่อยใครที่มาใหม่ค่อยไปย้อนฟังนะคะ วันนี้เตยไปแล้ว